พระพุทธรูป 7 ปาง พระพุทธรูป 7 ปาง พระพุทธรูป 7 ปางนี้จะเริ่มต้นที่คนเกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์นะคะ ดังนั้นคนเกิดทั้งหมด 7 วันก็จะมี 7 ปาง โดยการนำพระพุทธรูปในแต่มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว แต่นำสัญลักษณ์การยืนเดินนั่งนอนของพระพุทธเจ้านั้น มาเป็นสัญลักษณ์ในการประจำตามวันต่างๆ ก็คือวันอาทิตย์จะเป็นพระพุทธรูปปางรำ ปางถวายเนตร ไหนใครเกิดวันอาทิตย์คะ ปางถวายเนตร คนเกิดวันอาทิตย์มักเป็นคนใจร้อน เชื่อตนเองมาก ไม่ฟังเหตุผลคนอื่นเลย แต่เป็นคนฉลาดนะ เป็นคนฉลาด มีญาติเยอะ มีญาติเป็นยุ้ย เพราะยุ้ยญาติเยอะนั่นเอง ฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จึงเป็นคนรู้จักของคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์จึงต้องบูชาพระปางถวายเนตร เพราะปางถวายเนตรคือเป็นการยืนอย่างสำรวม เพื่อที่จะมองคนอื่นอย่างเข้าใจ ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เมื่อเป็นคนมีใจร้อน เราก็ต้องเป็นคนมีสติเหมือนพระพุทธรูปปางรำพึง ปางถวายเนตร ไม่ใช่ปางรำพึง อันนู้นปางรำพึงนะ อันนี้ปางถวายเนตรนะคะ เพราะปางถวายเนตรเนี่ยเวลาดาราหรือเราเห็นพระเจ้าอยู่หัว เห็นพระราชินี เราเห็นพระภิกษุไหมคะ ท่านจะยืนแบบสำรวมนะ ยืนต่อหน้าคนก็จะยืนแบบสำรวมเพื่อให้เกียรติคนอื่นนั่นเอง ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จึงต้องเป็นผู้ที่ให้เกียรติคนอื่นมากๆ จึงจะอยู่กับโลกและสังคมได้ แล้วก็จึงจะถึงเป้าหมายกับชีวิตได้อย่างดี พอมาองค์ที่สองเป็นวันจันทร์ วันจันทร์เป็นปางประทานพรนะคะ เป็นปางประทานพร ปางประทานพรนี้คนเกิดวันจันทร์มักเป็นที่รักของคน มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นมีแต่คนรักคนชอบ เหมือนดารา เหมือนณเดชน์ คุกิมิยะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนยายา หรือยาฆ่าหญ้าเนี่ย เหมือนยาย่านะ เหมือนยาฆ่าหญ้าเลย ก็จะเป็นที่รู้จักของคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ และทีนี้คนเกิดวันจันทร์ก็จะได้บูชาพระพุทธเจ้าปางประทานพร เพราะพระพุทธเจ้านี่ก็จะให้พรอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคนเกิดวันจันทร์จึงมักเป็นคนที่อะไรคะ ที่สวย หน้าตาสวยนู่นนี่นั่น พอเราสวยแล้วไม่พอ เป็นคนหลงตัวเองอีก เพราะอะไรคะ เพราะมีคนมาเยินยอปอปั้นว่าตัวเองสวยตัวเองหล่อ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เป็นปางประทานพร หรือนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็เลยให้ปางประทานพรว่า โอ้ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย โดยส่วนมากไปที่ไหนมีแต่คนรักคนชอบ ขี้ยังหอม ตดยังหอมเลย นะดังนั้นแปลว่าเอ้าคนเกิดวันจันทร์นี่ไปไหนมีแต่คนดีมีสง่าราศีก็เลยให้บูชาพระปางประทานพรนะคะต่อมาคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารเป็นปางสายญาตินะคะสีหสายญาติคือเป็นปางบรรทมศิลป์หรือเป็นปางนอนนะคะเกิดวันอังคารดังนั้นคนเกิดวันอังคารมักเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนร่ำรวยมีอันจะกินเป็นเจ้าคนนายคนมากเลยคนเกิดวันอังคารเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวเป็นคนขี้เกียจ เพราะอะไรคะเพราะพอเกิดมาเป็นคนร่ำรวยแล้วก็ไม่ค่อยอยากทำงานใช่ไหมก็นอนกินนอนกินนอนกินแบบสบายไม่ใช่ว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะนอนกินแบบเขารวยแล้วเขาไม่ต้องทำงานอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นคนเกิดวันอังคารจึงมักเป็นคนที่อืดอาดขี้เกียจยืดยาดนะคะไม่กระตือรือร้นเพราะกินบุญเก่าดังนั้นคนเกิดวันอังคารจึงมักเป็นคนกินบุญเก่าก็คือพูดง่ายๆก็คือคนทำบุญมาเยอะนะแล้วก็เกิดมาในวันอังคารอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นพระพุทธเจ้าจึง นักปราชญ์ราชบัณฑิตก็เลยให้บูชาพระสีหสายญาติคือแม้แต่นอนก็ต้องนอนอย่างมีสตินะคะเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลานอนตะแคงเนี่ยท่านไม่เคยหลับแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองหลับแบบไม่มีสติเลยดังนั้นแม้แต่จะสุขสบายได้ก็ต้องมีสติว่าสักวันหนึ่งทรัพย์สมบัติก็ต้องหมดลงก็ต้องหามาดังนั้นเป็นคนก็ต้องหาทรัพย์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะรวยก็ต้องทำงานจนยิ่งต้องทำงานดังนั้นก็เลยปางวันอังคารเนี่ยปางนอนและนอนอย่างมีสติอย่าหลงตัวเองนะคะโอเคเนาะต่อมาเป็นปางวันพุธไหนใครเป็นปางวันพุธบ้าง นี่นะคะปางวันพุธนี่เนี่ยต้องไปดูใน YouTube นะ คนปางวันพุธเนี่ยเป็นอย่างไรคนเกิดมาในวันพุธเนี่ยมักเป็นคนที่ยากจนและลำบากมาตั้งแต่เกิด เป็นคนลำบากมาตั้งแต่เกิดเดี๋ยวฟังก่อนนะหนูจ๋าเป็นคนลำบากมาตั้งแต่เกิดเพราะอะไรเพราะคนเกิดวันพุธนี่ต้องทำงานแต่เขาบอกว่าคนเกิดวันพุธ ลำบากมาตั้งแต่เกิดแต่จะสุขสบายยามแก่ยามเฒ่าจะร่ำรวยปัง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 ยามแก่ยามเฒ่าเพราะอะไรคะเพราะพระพุทธเจ้าปางบิณฑบาตนี้ท่านจะบิณฑบาตตอนเย็นหรือตอนเช้า ฉะนั้นพระพุทธเจ้ายังต้องทำงานยังต้องออกไปบิณฑบาตตอนเช้าเลยดังนั้นคนเกิดวันพุธจึงต้องถือความขยันเป็นอันดับต้นๆเมื่อพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตและได้อาหารมาเต็มบาตรแล้วก็ท่านก็มาฉันใช่ไหมคะดังนั้นก็แปลว่าเราต้องทำงานเมื่อเราทำงานแล้วเราก็จะมีอยู่มีกินนั่นเองนะคะฉะนั้นคนเกิดวันพุธเขาก็เลยต้องให้บูชาพระปางอุ้มบาตรโอเคไหมคะเอาต่อมา ฮะ อันนี้วันพฤหัสวันพฤหัสไหนใครเกิดวันพฤหัสคะโอเคยกมือไหว้ยกมือไหว้คนเกิดวันพฤหัสนี้เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคนนายคนเป็นคนร่ำคนรวยร่ำเรียนอะไรหน่อยหนึ่งเป็นคนฉลาดเฉลียวเป็นคนมีเมตตามหานิยมแล้วก็เป็นคนมีเพื่อนมีฝูงมากมายเหลือเกินทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะนักเรียนเพราะเราไปเห็นในโบสถ์เราจะเห็นพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิแล้วพระพุทธรูปที่สร้างเป็นองค์สำคัญสำคัญเลยมักใช้ปางนั่งขัดสมาธิใช่ไหมคะเพราะปางนั่งขัดสมาธิเป็นปางที่พระพุทธเจ้าบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหมคะเป็นปางที่พระพุทธเจ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์บรรลุเป็นพระพุทธเจ้านั่นเองดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยจึงมักเป็นคนดวงแข็งจึงมักเป็นคนมีสติมีปัญญานะคะจึงมักเป็นคนที่ ใคร่ครวญอะไรก็จะเป็นคนที่มีสติมีปัญญามีความอ่อนน้อมถ่อมตัวนั่นเองนะคะโอเคนะคนเกิดวันพฤหัสนะปัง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 นะคนเกิดวันพฤหัสปังปังนะอ่อนน้อมถ่อมตัวนะเป็นคนดีนะเนี่ยคนเกิดวันนี้น่ะรวยปังปังแต่ต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวเชื่อฟังคุณครูแล้วก็เป็นคนมีสง่าราศีได้เป็นเจ้าคนนายคนนะจึงจะปังปังได้นะคะต่อมาคนเกิดวันศุกร์ไหนใครเกิดวันศุกร์คะ คนเดียวเหรอหนูเกิดวันอะไรลูก หนูไม่รู้หนูเกิดวันอะไรคะ วันศุกร์ล่ะคะอ้าวฟังนะเนี่ยคนเกิดวันศุกร์เดี๋ยวได้อัดไว้หรือเปล่าเอา7 นาทีนะเดี๋ยวเราต้องไปดูในช่อง YouTube นะของพี่พามนะ เรากดไปอย่างนี้เรากดไปที่ช่อง YouTube เรากดไปว่า โรงเรียนหนองโต่งสายชั้นป.3 จังหวัดสุรินทร์เงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นวิดีโอของเราขึ้นมาแล้วเราก็กดดูแล้วจะเห็นหน้าพี่พรามขึ้นมาก่อนใส่ชุด สีลายเสือดาวเห็นไหม มองไปเห็นแล้วโอ้นี่พี่พรามนี่มากดติดตามไปเลยแล้วก็ดูเราจะดูตั้งแต่ป.6 ป.5 ป.4 จนถึงวันนี้เป็นป.3 นะคะโอเคนะทุกคนก็จะฝากเอาไว้กับพี่พรามนี่แหละเอามาฟังสิคนเกิดวันศุกร์จะต้องบูชาพระปางอะไรคะอันนี้พระปางอะไรคะ ฮะพระปางอะไรอันนี้พระปางอะไร อันนี้พระปางรำพึงคนเกิดวันศุกร์มักเป็นคนหลงตัวเอง เป็นคนหลงตัวเองเป็นคนหลงตัวเองถ้าคนเกิดมาเป็นคนรวยก็หลงว่าฉันเป็นคนรวยแต่ถ้าคนเกิดมาเป็นคนจนก็จะบอกว่าโอ้ฉันจนเหลือเกินฉันทุกข์ทรมานมากก็จะคิดมากเพราะความคิดดังนั้นคนที่เกิดวันศุกร์จึงต้องดู พระพุทธรูปปางรำพึงเพราะปางรำพึงคือต้องเป็นคนมีสติต้องเป็นคนรู้ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็สมบูรณ์แล้วดังนั้นแต่ว่าคนเกิดวันศุกร์มักดีอยู่อย่างหนึ่งคือไปที่ไหนมีแต่คนรักคนชอบตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะแล้วก็แก่ตัวลงไปนะคนเกิดวันศุกร์นี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้ชายนี่จะรักหมดใจเลยโอ้มีบ้านให้บ้านมีรถให้รถมีเงินมีทองให้หมดเลยคนเกิดวันศุกร์เนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายถ้าเกิดวันศุกร์มักได้รับราชการเป็นเจ้าคนนายคนนี่คนเกิดวันศุกร์นะคะเอาปรบมือให้วันศุกร์หน่อยสิ เอาวันสุดท้ายวันเสาร์หนูเกิดวันอะไรลูก วันพุธโอ้ยนี่ลำบากตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าไปบิณฑบาตแล้วนะ อันนี้พระพุทธรูปปางนาคปรกนี้เราจะเห็นอะไรอยู่ข้างบนคะ เราเห็นพญานาคแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้าตอนนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วันไหนใครเกิดวันเสาร์บ้าง ทำนายเลยนะคนเกิดวันเสาร์เป็นบุคคลที่มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุน จะมักได้ดิบได้ดีเพราะผู้ใหญ่แนะนำทางและมักได้ดิบได้ดีเพราะผู้ใหญ่เนี่ยให้โอกาสดังนั้นคนเกิดวันเสาร์มักเป็นคนหัวแข็งแต่สาเหตุของการหัวแข็งคือคนเกิดวันเสาร์มักเป็นคนฉลาดเยอะฉลาดมากทีนี้ด้วยความฉลาดของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเวลาพูดอะไรแล้วฉลาดเยอะๆแล้วคนอื่นมักไม่ชอบเพราะเกิดความอิจฉาริษยานะดังนั้นจึงไม่ควรที่จะแสดงความฉลาดของตัวเองออกมาเพราะทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้แต่ความฉลาดของตัวเองนี่เองจึงทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาให้เราได้ทำงานดังนั้นคนเกิดวันเสาร์จึงมัก เป็น ผู้ที่อะไรคะมักเป็นผู้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อกูลอุดหนุนนั่นเองนะคะโอเค ไปไหว้หลวงปู่ดูลกัน เดี๋ยวก่อนจะไปถึงหลวงปู่ดูลเราต้องไปพระแม่สิริมหามายาเทวีก่อน
ไปดูหลวงปู่ดุลกัน นี่หลวงปู่ดุลนี่หลวงปู่ดุล
เราต้องไปหาพระแม่สิริมหามายาเทวี